นี่เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ The Last Dance ของปี 2023 ที่ Lakeview แห่งนี้และนั่นฮะโปรแพทมาแล้ว ทาดา
โอ้ยรองเท้าขาวจังเลยอะ
ขอบคุณพี่รักนะครับที่ส่งรองเท้า Adidas สวยๆมาให้ใส่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีรองเท้าใส่ ซึ่งโปรแพทก็ใส่ Adidas อยู่แล้ว เขาเป็นแฟน Adidas อยู่แล้วก็นี่ฮะดูสภาพ
แต่อาจจะเขินนิดนึงเพราะว่าตีเข้าป่าบ่อย
ส่วนนู่นครับ GM ของเราครับพี่การครับ วันนี้มาขอความรู้เกี่ยวกับ Lakeview ครับ เพราะว่านี่คือสังเวียนสุดท้ายของปีนี้ของเราทำไมเขาถึงต้องเลือกที่นี่มาทำเป็นสนามทดสอบฝีมือในการ
ครับ
Q School ระดับ Asian Tour ครับ
ก็ด้วยหนึ่งก็คือด้วย layout สนามครับสองในเรื่องของระยะแล้วก็เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็พร้อมที่จะรองรับตัวนักกอล์ฟเองกระทั่ง
ครับ ทุกอย่างเลย
จุดสนามไดใช่ครับพื้นที่ซ้อมแล้วก็ ตัวสนามครับ
คอนเทนต์เทพแพทเผชิญโชคเนี่ยปกติเราจะเล่นแค่2คนเสมอเลย
นะฮะ
มา2ปีกว่าๆแล้ว
นั่นนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมดีมันเลือกผมครับก็ไม่แน่ใจว่าทำไมดีมันเลือกผมครับ
แต่พี่การเคยดู
ลูก practice มาจากทัวร์นาเมนต์ใดทัวร์นาเมนต์หนึ่งแน่นอน ผมรับประกันได้ ตกลงว่ากติกาที่เราจะเซตขึ้นมาเนี่ยก็คือตัวของพี่การที่เป็น GM เนี่ยนะครับเขาจะสลับไปสลับมาระหว่างทีมผมกับทีมโปรแพท ครั้งละ3หลุม ซึ่ง3หลุมแรกเนี่ยอยู่ทีมโปรแพท แล้วเราจะ best score ของทีมเนี่ยมาชนกันว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยกลัวเลย ไม่เคยกลัวเลย
มีการทำโทษประมาณ 6-7 อย่างอ่ะแล้วแต่ดูว่าใครจะโดนอะไรยังไง สนามกินเร็วไหมพี่
ไม่เร็วครับวันนี้น่าจะ 5.2
5.2 นี่ต้องเขกทั้งเฟกเลยนะพี่
5.2
ไม่เร็วครับวันนี้น่าจะ
5.2
โอ้
5.2
5.2 5.2
โอ้ยพาได้
ถ้าเกิดลงกลางหลุมนี่อันตรายนะพี่เพราะว่า
ทำไมฮะ
ปกติแล้วเขาเป็นคนพัดตกแบบเข้าในแล้วพัดตวัดปิดไปแต่ดัน
What the f was that?
นี่ฮะอย่างที่บอกฮะ เป็นคนพัดเข้าในพัดตวัดปลายแต่ว่าดันออกไปเนี่ยจะเป็นตรงนี้ฮะ หลุมนี้หลุมตัดสินแล้วว่า ใครจะโดนแต่ว่าตอนนี้เราแค่ต้องการเสมอเท่านั้นเพื่อจะผลักภาระไปทางนู้นได้สปินเอาว่าจะโดนอะไรในบททำโทษแรกครับผม เราไปที่เที่ยวหลุมสี่กันดีกว่าว่า ทีมคุณจะโดนอะไร มีหัวไดโนเสาร์ มีกาแฟสดนะครับ มีห้อยพวงมาลัย มีกางเกงช้าง มีพิซซ่า แล้วก็มีสักลายฮะ มาว่าโปรแพทอยากโดนอะไร อึ๊บกางเกงช้างครับถึงหลุม18ครับผม
เฮ้ยงงอ่ะ
นี่หนึ่ง สองติดต้นไม้สามเข้ามานี่สี่ชิปลงพาคุณไม่พออยู่ดี นี่ดู partner ผมดีกว่าให้แรงใจคุณมาตลอดทาง
ไม่ทำอะไรเลยครับสามหลุมนี้ ตีไปตีมาอย่างเดียวเลยครับ
เห็นไหมอยู่กับแพทดีกว่าพี่ยังได้ออกแรง
ใช่หลุมหน้าอยู่กับแพทครับไม่ห่วงครับ
ชี้ชะตาตัวเอง
เกียร์ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
มันเป็นยังไงฮะ
เดี๋ยวพี่เห็นฮะ เวสเลอบอล Gen 2โดยสุขินทรสัสดีครับ เฮ้ย นี่คือหลุมที่ 9 ครับหลุมของทีมนี่คือตอนนี้กลับมา 0-0 แล้วครับ โดนปลดไป เพราะฉะนั้นหลุมนี้เป็นหลุมตัดสินนะครับว่าใคร จะโดนนะครับ
เรียบร้อย
โปรแพทจะโดนอะไรครับ
ช่างสรรหาเลือกกันมาจังเลยเนาะเราตีปกติสักวันไม่ได้เหรอ
พิซซ่าอะไร
พิซซ่า กินพิซซ่าเนี่ยพิซซ่าสเปซตาดา ผมดูใจคุณเลย <laughs> คุณต้องขอบคุณเขาเดี๋ยวนี้เลยฮะ ต่อไป 9 หลุมหลังครับบอกเลยว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนกติกาเล็กน้อยเพราะว่าเรามีพี่แชมป์นะครับมาอีกท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะ fix คู่ถาวร แต่ว่าสู้3หลุมแล้วมีบทลงโทษเหมือนเดิม โดยที่เราจะเล่น best one และ best two
พี่เขารู้ไหมเขาจะโดนอะไรบ้าง
ระหว่างเมื่อกี้ผมกำลังดูมือถืออยู่แล้วผมก็ได้ยินเสียง
ฮะ ฮะ
ปักผมไม่มั่นใจนี่สิ่งที่ผมได้ยินกับสิ่งที่มันกำลังจะเห็นนี่มันจะเป็นยังไงพี่การลองจินตนาการให้ฟังหน่อย
โห ไปไกลเลยครับ
ไกล tee off เลยฮะ
นะครับไปไกลเลยครับทีไปครับแต่ลูกอยู่นี่ครับ
เชื่อไหมเป็นครั้งที่สองในชีวิตอะที่ตีลูกเนี้ย ครั้งที่สองในชีวิตเลยนะ
ไม่เชื่อ
จริงครั้งที่สองในชีวิตที่ตีรับลูกอะ
แต่ในมือเขานี่มีเตรียมปล่อยของอยู่เตรียมปล่อยของอยู่เตรียมหย่อนเตรียมหย่อนนี่อันตรายอันตราย
ถึงก่อนเจอเสมอคุณไม่เคยได้ยินไง
อันตรายอันตราย
แบบนี้
การพาใช่ไหมพี่
ถามหน่อย
ครับ
อือหือ
ถ้าไม่คู่แพทฝีมือพี่การไม่พัฒนา
ไม่อัพเวลขนาดนี้ และแน่นอนครับโอ้โห
โอแพทครับ เย้ ขอบคุณมาก
พี่ต้องบอกด้วยว่าคืออะไร
ขอบคุณมาก
พี่แชมป์ทำ
ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่
ถูกแล้วขอบคุณ
ตัวเองโดนเอง
พวงมาลัยไป สักลายครับ
โอเคครับ
ห้อยพวงมาลัยตีกอล์ฟใช่ไหม
ผมว่าพวงมาลัยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ย นี่
ขอบคุณครับ
ครับพี่เจริญเจริญกับพี่ครับผม
เจริญคันมากเลยครับ
อิโต พาไปแล้วครับ
เนี่ยลงได้ไงวะ
เรามาแล้วเรามา
บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
โอ
เรียบร้อยเรียบร้อยไปที่
้
งาม สวยงาม
พี่แชมป์บอกว่าทำถูกแล้วพี่เยี่ยมอีกทำไมไม่มาตั้งแต่แรก
เขาคู่ผมนะ
อ๋อเหรอ
เขาคู่ผมพี่
นึกว่าทีมผม
ลงทุน ใส่ลง
ชัดเลย สักลายพี่
ไอ้ยา
ไอ้ยา
ไอ้ยา ไอ้ยา
เยี่ยมพี่
เยี่ยมมากเดี๋ยวตายตกลงเยี่ยมมากเนาะ สุดยอด
ไปแถวๆนู้นก่อนแล้วค่อยมาพัดเดียวตรงนี้ให้ดูแบบไม่น่าเกลียด
เยี่ยมมากน้องเยี่ยมมาก กำลังใจ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โดนอีกหนึ่ง
โว้ว โว้ว โว้วโอ้ไม่ธรรมดา
ไม่พอพี่ ไม่เพียงพอ อ๋อแอคเลยแอคเลย
ก็รอบแรกนะคะอะไรที่เห็นไปจริงๆมันถือว่าเป็นคอนเทนต์เราก็ต้องทำให้แบบสนุกเอาไว้ก่อนเหมือนเดิมเพราะถ้าตัวโดนไม่ใช่เราอะเขาก็จะไม่ทำ <laughs> แต่ว่าตอนนี้มากินกาแฟดีผา <laughs> มากินกาแฟดีผา <laughs> มากินกาแฟดีผา เย้
โอ้หนาวควันออกปากเลยพี่
<laughs>
น้ำตาลขึ้นเลยเนี่ย
เอ้ย
<laughs> น้ำตาลขึ้นเลยเนี่ย
ดีดแล้วหลังจากนี้ดีด
ก็วันนี้ พี่เป้าก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับวันนี้ครับ เราเป็นพิธีกรแต่ยืนกลางแขกรับเชิญยืนริมโอเค
นี้เลยตรงนี้เลย ครับ
พี่แซมนะครับและพี่การนะครับ จากเลเวลก็สัปดาห์นี้
อืม
ThailandMixed The Last Dance ครั้งสุดท้ายแล้วของปี 2023 นี้ ที่เลเวลแห่งนี้ครับ ติดตามชมครับ